สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทาง ช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับเป็นpower นะครับ ของหน้าทองนะครับ วันนี้ของเป็นหน้าทองนะครับ ของ ประดิษฐ์นะครับ เจริญซาวนะครับ เป็น รุ่นนะครับ 3 4U นะครับ 4U นะครับ เป็นไฟวนนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เข้ามา หนึ่งตัวนะครับหนึ่งแท่นนะครับ วันนี้นะครับเป็น FET 400A นะครับ ไฟวนนะครับ ของหน้าทองนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ ท่านไหนที่สนใจหรือกำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เครื่องก็ ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติ ที่ท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เป็นระบบโมโนนะครับ 400 วัตต์แท้นะครับ หน้าทองแท่นนี้ก็จะเป็น 400 วัตต์แท้นะครับ ด้านหลังก็จะมีทั้งXLR แล้วก็แจ็คโฟนนะครับ XLR แล้วก็แจ็คโฟน แล้วก็สัญญาณออก จะเป็นขั้วนะครับ สัญญาณออกจะเป็นขั้วนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูข้างในนะครับ เดี๋ยวผมได้เปิดข้างในให้ดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูข้างในนะครับ นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ได้เปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ได้เปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ข้างในก็จะมีหม้อแปลงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็หม้อดันนะครับหนึ่งลูกนะครับ หม้อดันคืออะไรนะครับ หม้อดันจะเป็นหม้อที่ว่า เรา แยกสาย ลากสายยาวนะครับ มันจะเป็น 50 เมตร 100 เมตรนะครับกำลังก็จะเป็น 400 เหมือนเดิมนะครับกำลังก็จะดีเหมือนเดิมนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เครื่องก็ใช้งานปกตินะครับ กลับมานะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ กำลังวัตต์แท้นะครับ 400 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่นะครับ ขายในราคาอยู่ที่นะครับ ขายในราคาอยู่ที่นะครับ 6,000 บาทนะครับ 400 วัตต์นะครับ 400 วัตต์แท้นะครับ 4,000 บาทนะครับ6,000 บาทนะครับ 400 วัตต์นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 083-739-8945 นะครับ 083-739-8945 นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ หน้าทองนะครับ FET นะครับ FET 400A นะครับ 400A นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 6,000 บาทนะครับ 0837398945 นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังแนวเสียงกันดูนะครับ ผมก็จากโทรศัพท์นะครับ จากบลูทูธนะครับ จากบลูทูธนะครับ เข้าตรงเลยนะครับ ไม่ได้ผ่าน ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้ผ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับ พี่ท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ อันนี้ผมก็ เร่งนะครับ ผมก็เร่งอยู่ที่ศูนย์ นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ ไฟวนนะครับ เร่งแค่นิดเดียวนะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับนะครับ ใช้งานปกตินะครับใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ 6,000 บาทนะครับ ความชัดนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ ของหน้าทองนะครับ 400A นะครับ วัตต์แท้นะครับ วัตต์แท้นะครับ 400 นะครับ อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ขับข้าง ขับกลาง ขับฮอน ขับเบสนะครับ ได้หมดนะครับ ขับป้องลากสายยาวได้นะครับ มันจะเป็น100 เมตร 80 เมตร 60 เมตร ได้หมดนะครับกำลังไม่ตกนะครับเพราะมีหม้อดันนะครับ จบแน่นอนนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ วันนี้ก็ มาไลฟ์นะครับ เป็น ลองเอาไม้นะครับ กันสั่นมาลองดูนะครับ ก็ จะ <laughs> ลายหูลายตานิดนึงนะครับ หัวไฟนะครับ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ 0837398945 นะครับ รับแลกตีเธอกันได้ทุกตัวนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ